แวะทดสอบกระบอกไล่นกนะครับ ท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ชั้นความหนาของห้องเผาไหม้นะครับ สิบสามจุดห้า นะครับ ออกจะยาวเกะกะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า ทั้งหมดนี้เป็นชิ้นส่วนที่มีประโยชน์นะครับ และสามารถถอดแยกได้นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกับที่ สำหรับติดตั้งแก๊สนะครับ เดี๋ยวลองเสี่ยงดูนะครับ นี้เป็นวาล์วออโต้นะครับ หมายถึงว่าเวลาเราป้อนแก๊สเข้าไปเนี่ย เราไม่ต้องเอามือมาบิดเปิดปิดวาล์วนะครับ เวลากดเข้าไปปุ๊บก็แก๊สก็เข้าไปในห้องเผาไหม้เลยนะครับ เวลาเราปล่อยมือปุ๊บมันก็จะมีวาล์วปิดอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ อันนี้เสียงปกติประมาณนี้นะ ใช้งานได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ จะเสียงเสียงปกติจะดังประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเอาไปใช้งานไล่นกนะครับ ไล่นกตามอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ ในที่ชุมชนนะ มีเพื่อนบ้านอยู่ติดติดกันอะไรเงี้ย ไม่ไม่อยากให้มันเสียงดังรบกวนเขามากนะครับเราก็ถอดชิ้นส่วนนี้ออก ถอดส่วนปลายออกนะครับ ถอดส่วนปลายออกก็จะเหลือความความยาวแค่นี้นะครับ เสียงก็จะเบาลงครับ เสียงจะเบาลง นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้ามีเฉพาะ ช่วงนี้นะครับ เสียงจะเบาลงนะครับ เสียงจะเบาลง สามารถใช้ไล่นกตามบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้นะครับ ที่อยู่ในชุมชนอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อไม่ให้รบกวนเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวทีนี้ถ้าถ้าเราจะไปใช้งานในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็ต่อให้มันยาวขึ้น นะครับ อันนี้สมมติว่าใช้งานในในการไล่นกในนานะครับ ต่อให้ยาวขึ้นระดับนี้นะครับ มันก็จะดังขึ้นเยอะเลย ใช้งานได้รวดเร็วนะครับใช้งานได้รวดเร็ว ชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ก็จะมีส่วนท่อนปลายกระบอกห้องเผาไหม้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นประกับ ประกับสำหรับติดตั้งแก๊สนะครับ เวลาเราจะเก็บหรือเคลื่อนย้ายนะครับก็สามารถแยกชิ้นได้อย่างนี้นะ อันนี้คือชุดแก๊สแล้วก็ชุดป้อนแก๊สนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นลำกล้องนะครับรุ่นปลายท่อนปลายครับ แยกสามชิ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการเสียงเบานะครับเสียงเบาก็ประกอบแค่ท่อนนี้เข้าไปนะครับไม่ต้องใส่ลำกล้อง ไม่ต้องใส่ ปลายท่อนปลายกระบอกนะครับ กดแก๊สจับแนวตั้งขึ้นอย่างนี้นะกดแก๊สแนวตั้งหรือแนวเฉียงนะครับ กดแก๊สเข้าไป แล้วก็กดจุดได้เลยนะครับก็เสียงประมาณนี้ นี่ถ้าต้องการให้ดังขึ้นก็ต่อท่อนปลายเข้าไป ก็จะดังขึ้น ดังขึ้นเยอะเลย ปวดหูแล้ว เน้นสำหรับ คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการซื้อแก๊สนะ ไม่มีปัญหาเรื่องการซื้อแก๊สนะครับเพราะว่าบางพื้นที่มันจะหาซื้อยากนะแก๊สอะ ถ้าคนสั่งซื้อของออนไลน์ไม่เป็นนี่ยิ่งลำบาก ถ้าสั่งซื้อออนไลน์เป็นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ใช้ที่ไหนก็ได้ ตามร้านยี่สิบบาทก็มีนะ